บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฏหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงอิสลามนะครับ พบกับผมทนายมูฮัมหมัดถูกเหมาะครับอ่ะวันนี้นะครับหลายคนก็คงจะดูข่าวก่อนหน้านี้นะครับ ที่เขาเรียกกันว่า พี่กบพี่กบใครวะพี่กบ ห <laughs> ลายคนก็สงสัย ก็ที่มันจะมีคดีไง <coughs> ที่บอกว่า ลาไปลาไปเยี่ยมแม่อะไรเงี้ยนะอ่ะพอลาแม่เสีย ก็ละขอลาต่อ ไอหัวหน้างานที่ชื่อพี่กบเนี่ยบอกว่าไม่ต้องลาต่อแล้วลาออกไปเลยแล้วก็เป็นไอเรื่องราวใหญ่โตนะครับ ก็บอกอ่าไม่เป็นไรลาออกก็ลาออกตอนหลังก็โอเค ก็พอมาออกสื่อปุ๊บคนก็จี้ถามไปที่โรงโรงแรมนะเห็นว่าเป็นโรงแรมสาวว่าแถวโคราชนะ ก็ผลปรากฏว่าอ่าโอเค น้องคนนี้ก็ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจก่อนนะครับ เรื่องของที่ว่า แม่เสียชีวิตนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตอนหลังก็เคลียร์กันได้เขาก็กลับไปทำงาน แล้วก็ตัวพี่กบเนี่ยที่บอกว่าเป็นหัวหน้าเนี่ย ไม่ให้ลา ถ้าลาก็จะลาออกไปเลยอะไรเงี้ยนะแบบว่าไม่ให้ไปคือโหดมากอ่ะงานศพแม่อะไรเงี้ยนะไม่ให้ไปไม่ให้ไปงานศพนะครับพี่กบรู้สึกว่าจะโดนพักงานนะครับทีนี้นะครับก็มานึกถึงกฎหมายแรงงานนะครับ มันมีอยู่ฎีกาอยู่สองฎีกานะจะเอามาเปรียบเทียบกัน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเขี้ยวความเข้ม ของหัวหน้างานหรือของฝ่ายบุคคลนะครับ ก็มาดูกันนะฮะฎีกาแรกนะครับ หนึ่งห้าสามสี่แปดทับห้าแปด <coughs> เขาบอกว่างี้ คือคดีเนี้ย เขาบอกว่านะฮะคือบริษัทเนี่ยเลิกจ้าง เลิกจ้างโจทก์โจทก์คือคนมาคนคนที่เป็นหัวหน้างานและโดนเลิกจ้างโดนบริษัทเลิกจ้าง แล้วก็ไปฟ้องบริษัทนะครับ บริษัทเนี่ยเลิกจ้างโจทก์ไม่ใช่เพราะโจทก์เนี่ยขาดประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ แต่อีกสาเหตุหนึ่งที่บริษัทเลิกจ้างโจทก์เพราะว่าโจทก์เนี่ยขาดวุฒิภาวะในการเป็นผู้บริหารระดับสูง ใช้อารมณ์สุนฉุนเฉียวทำให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่อาจทำงานร่วมกับโจทก์ได้นะครับ ในข้อเท็จจริงในคดีนะเขาบอกว่าพนักงานในแผนกของโจทก์เนี่ยนะครับ มีสี่คน ลาออกเนี่ย ลาออกเนี่ยไปสองคนเพราะบอกว่าไม่สามารถทำงานร่วมกับโจทก์ได้นะครับเขาบอกว่า เมื่อโจทก์ เขานี่คือศาล ฎีกานะแผนกแรงงานนะเมื่อโจทก์เนี่ยเป็นผู้ระดับผู้บริหารระดับสูงของบริษัท คุณสมบัติในการเป็นผู้บริหารเนี่ย จะต้องเอ่อมีความสามารถในการบังคับบัญชาและบริหารการจัดการภายในองค์กร จึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของโจทก์การที่โจทก์ไม่สามารถทำหน้าที่บังคับบัญชาบริหารจัดสรรงานในองค์กรได้อย่างเหมาะสม เป็นเหตุให้ลูกน้องเนี่ยจะต้องโอ้โหออกไปกันด้วยกับไม่เว้นแต่ละวันเลยนะฮะ ทำให้เหมือนกับว่าทำให้บริษัทเสียหายนะครับบริษัทจึงจำเป็นต้องเลิกจ้างโจทก์นะครับทั้งไม่ปรากฏว่าการเลิกจ้างโจทก์เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งการที่เลิกจ้างเนี่ยมีเหตุผลเพียงพอไม่เป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นการเลิกจ้างของบริษัทเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับโจทก์ไอ้นี่คือแบบ เคี่ยวมากเข้มมากจนลูกน้องเนี่ยลาทนไม่ไหวลาออกไปนะครับเอามาดูอีกฎีกาหนึ่งนะครับเคี่ยวเข้มเหมือนกันนะครับแต่ก็ ศาลฎีกาบอกว่าทำไปเพื่อผลประโยชน์ของบริษัทนะครับฎีกาที่ สามสี่สามหนึ่งทับสองห้า นะฎีกาเก่าแต่ก็โอเคแหละใช้เป็นบรรทัดฐานได้นะครับเขาบอกว่านะฮะผู้บังคับบัญชาเนี่ยปกครองลูกน้องในลักษณะเข้มงวดกวดขันปกครองแบบกึ่งเผด็จการไม่ถือเป็นลักษณะความผิดที่นายจ้างจะลงโทษทางวินัยต่อลูกจ้างได้ต่อหัวหน้างานได้การกระทำของพนักงานคนนี้หัวหน้าคนนี้จึงทำไปเพื่อผลประโยชน์ของนายจ้างนะครับ เมื่อการกระทำดังกล่าวนะครับก็คือไม่ได้กระทำให้บริษัทเสียหายนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรก็คือคือถ้าจะไปเลิกจ้างด้วยกับข้อหานี้นะก็ต้องถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหมายว่าข้อหาที่บอกว่าเฮ้ยเผด็จการเกินไปนะครับแต่ศาลบอกว่าไอ้ที่เขาเผด็จการเนี่ยเขาทำเพื่อผลประโยชน์ของบริษัทลูกน้องมันลอกนอกลู่นอกทางถ้าไม่เข้มงวดเนี่ยมันก็จะเสียหายมาถึงบริษัทแบบเนี้ยนะครับมันไม่เหมือนกฎีกาแรกนะครับฎีกาแรกแบบลูกน้องลาออกอยู่ไม่ได้หัวหน้าเคี่ยวแต่ไอเนี่ย คือหัวหน้าเคี่ยวเพราะผลประโยชน์ของบริษัทแต่ว่าบริษัทไปเลิกจ้างศาลบอกว่าอย่างเงี้ยเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะครับต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับพนักงานคนนั้นนะครับก็เป็นเรื่องราวของฝ่ายบุคคลนะครับมันก็มีแหละทั้งเป็นทั้งลูกน้องเป็นทั้งหัวหน้าบางทีเราก็เป็นหัวหน้าคนด้วยแล้วก็เป็นลูกน้องของคนอื่นด้วยมันก็จะมีนะครับก็ต้องก็ต้องดูนะต้องดูตามความเหมาะสมนะครับแต่ว่าถ้าจะสรุปเนี่ยหัวหน้าคนนะคือหัวหน้าคนที่ดีที่สุดนะในในในมุมมองของผมนะหัวหน้าที่ดีเนี่ยนะครับก็คือจะต้องเข้มงวดกับตัวเองอ่าเข้มงวดกับตัวเองแล้วก็ผ่อนปรนกับลูกน้องนะครับวันนี้ก็หมดเวลาลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์